ก็ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาชมพระเครื่องจังหวัดบุรีรัมย์อีก EP 1นะครับ ถือว่าเราพูดถึงในส่วนของพระหลักบ้างนะครับ หลังจากชมพระ ย่อยๆนั้นมา หลายคลิปแล้วนะครับผม วันนี้นำเสนอองค์แรกนะครับเป็น พระเล็บมือ หลวงปู่สุข วัดโพไซทองนะครับ เป็น พระเล็บมือที่ ปัจจุบันนี้นะครับ คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้าสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ว่ากันที่หลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่น ปัจจุบันนี้เกเยอะนะครับผมองค์นี้นี่สวย เรียกได้ว่า สวยนะครับถึงไม่แชมป์ก็ ถ้าประกวดนี่ต้องมีติด1 ใน 3นะครับ องค์นี้ ยันติดครบทุกตัวนะครับ องค์นี้เนี่ย เนื้อดำถือว่าเป็นเนื้อที่นิยมสุดนะครับ เนื้อดำเป็นเนื้อที่นิยมสุด สนนราคากันที่หลักหมื่นต้นๆนะครับผมเล็บมือวัดป่าลังลงเลยปี 13หลังเรียบนะฮะหลังเรียบ ด้านหลังจะสีจางกว่านะครับ ก็ หายากนะครับผม สำหรับพระเครื่องหลวงปู่สุขนี่เก๊เยอะเก๊แบบเกินกาดนะครับ แต่ตัวจริงนั่นก็หายากแล้วก็ราคา เริ่มราคาเพิ่มพูนทวีขึ้น ทุกวันนะครับ ดังนั้นเนี่ย วัตถุมงคลของหลวงปู่สุขเป็นอะไรที่ น่าลงทุนนะครับน่าลงทุนถ้าเก็บให้ถูกทางเก็บให้ถูกต้อง ไม่มีขาดทุนนะฮะเรียกได้ว่าไม่มีแพ้นะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่สุข นะครับ องค์ต่อมานะครับคือ พระขุนแผน รุ่นแรกของหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทองนะครับผม เป็นรุ่นแรก ที่ เรียกได้ว่าเป็นเนื้อน้ำตาลเคลือบนะนิยมสุดสร้าง189องค์นะครับผมสร้าง189องค์ เป็นเนื้อผงที่ เนื้อนั้นจะ เป็นสีน้ำตาลนะฮะเป็นสีน้ำตาล โดยเนื้อไม่ใช่ว่าสีน้ำตาลเพราะเอา ชะแลกมาทานะฮะ อันนี้คือเนื้อที่ไม่โดนสีนะฮะนี่ ด้านหลังนี่ด้านข้าง จะมีสีน้ำตาล นะครับเมื่อทาชะแลกไปก็จะติดน้ำตาล นี่คือตัวจริงนะครับสร้างน้อยมาก เป็นรุ่นแรกของท่านนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็เล่นหากันหลักพันนะครับหลักพันต้นๆนะถ้าท่านใดมีผมรับเช่านะครับผมสำหรับขุนแผนรุ่นแรก ของหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทอง เคลือบมากัน เพื่อกันผิวนะฮะเพราะว่าเนื้อเนี่ย จากประวัตินะฮะเขาสร้างโดยเนื้อสังคโลกเนื้อพวก เศษ โบราณวัตถุต่างๆนี่เมื่อนำมากดเนี่ย สังเกตดูว่าบางองค์นี่จะมีการปริการไม่เต็มของเนื้อซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์นะฮะในการพิจารณา ก็ ถือว่าจะหาองค์สวยๆยากนะครับดังนั้นนี่เนื้อ น้ำตาลจะไม่ค่อยสวยเท่าเนื้อขาวนะจะไม่สวยเท่าเนื้อขาว เพราะว่าเนื้อแข็งกว่าแกร่งกว่า โดยกรรมวิธีสร้างยากกว่านะ แล้วก็สร้างน้อยกว่านะครับผม จึงหายากอันนี้คือกล่องเดิมนะฮะกล่องสีเขียว ออกจากวัดปี 2548 นะ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่หายากกว่าเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เหลืองนะฮะเหรียญรุ่นแรกปี 30 ท่านยังหาง่ายกว่าขุนแผนรุ่นแรกเนื้อน้ำตาลเคลือบท่านนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับท่านใดมี อย่าปล่อยให้หลุดมือนะนี่เป็นพระ เรียกได้ว่าอนาคตยังไงก็แรงแน่นอนฮะสำหรับขุนแผนเคลือบรุ่นแรกหลวงปู่เหลือง องค์ต่อมาก็คือ รูปหล่อรุ่นแรกหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทองนะครับ สร้างในปี 2528 นะ ถ้าเป็นรูปหล่อรุ่น2ท่านเนี่ย ที่ด้านกล่องจะเขียนว่าปี 29 นะ ปี 29 ถ้าเป็นรุ่นแรกจะเป็นปี 28 นะ เป็นรูปหล่อรมดำนะครับถ้าเป็นรูปหล่อรุ่นแรก ก็ปัจจุบันเล่นหากันหลักหมื่นนะครับหลักหมื่น ถ้ามาพร้อมกล่องเดิมสภาพดำสวยแบบนี้นะครับ ปัจจุบันนี้เล่นกันที่หลักหมื่นต้นๆนะครับผม อันนี้ให้ดูกล่องนะด้านหลังกล่องก็จะ เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นกล่องวิสันนะครับ กล่องชนิดเดียวกันคล้ายๆกันกับสมเด็จวัดระฆัง100 ปีนะครับนี่ นี่ก็ผ่านไปนะครับผมราคาก็เล่นหากันหลักหมื่นนะครับ ส่วนองค์สุดท้ายนะครับคือหลวงปู่สุข รุ่นแรกนะ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองรุ่นแรกเนื้อดำเนื้อผงใบลาน องค์นี้ก็ อยู่ในสภาพไม่สวยนะฮะกลางๆโดนปวกโดนแมลง ชัยไปนะฮะก็เล่นหากันที่หลักหมื่นต้นๆนะฮะหลักหมื่นต้นๆอันนี้เป็นรุ่นแรกนะวัดโพไซทอง ซอกแขนลึกนะ เล่นหากันที่หลักหมื่นต้นๆนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าได้นำพระเครื่องของจังหวัดบุรีรัมย์ มาให้ชมอีก EP หนึ่งนะฮะเป็นการศึกษา เป็นการให้ทุกท่านได้ ส่องได้ดูได้ ศึกษากันนะครับในการเช่าหานะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรฮะได้ดูได้ชม ถือว่าเป็น ความรู้นะฮะในการสะสมพระเครื่องของทางจังหวัดบุรีรัมย์ต่อไป แล้วผมวันนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่างไรก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับผมถ้าโอกาสหน้ามีพระเครื่องหรือวัตถุมงคล ของเกจิคณาจารย์รุ่นต่างๆก็จะได้นำมาลงไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ